บรรยากาศยามเช้า ตามทุ่งไร่ทุ่งนา วันนี้พามา ดูการพ่นปุ๋ย มันเดือนสิบสอง อันนี้เพิ่งได้เดือนกว่า มันเดือนสิบ เราต้อง เพราะว่าหน้าแล้งเราต้องพ่นปุ๋ยทางใบ ให้ปุ๋ยฮอร์โมน เพราะว่าใส่ปุ๋ยเม็ดไม่ได้นะครับ เพราะดินมันแห้ง ต้องต้องพ่นทางใบ อันนี้เดือนกว่านี่พ่นครั้งที่สอง เนี่ยเวลาพ่นเราก็ เนี่ยวิธีพ่นเราก็พ่นเอาละออง ให้เอาละออง นะครับนะ เพราะว่าหน้าหน้าแล้ง ดินแห้ง เวลาเราพ่นปุ๋ยเรา จะได้รับธาตุอาหาร แล้วก็ ดินก็ร่วนซุยไปด้วย นี่คือการให้ ปุ๋ยทางใบ อันนี้ปลูกล่าสุด กำลังงามนะครับ บรรยากาศก็ดีตอนเช้า ยิ่งมีแสงแดดอ่อนๆ ยิ่งดีนะครับ พ่นปุ๋ยทางใบ ได้รับแสงด้วย ถ้าเราพ่นกลางคืนนะมันก็ไม่ได้รับธาตุอาหาร ต้องพ่นตอนเช้า ตอนเย็น ตอนเช้าก็แดดอ่อนๆยิ่งดีมากเลยครับ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ คลิปหน้าจะลงให้ชมใหม่ สวัสดีครับ